สองแถวนะสองแถว สองแถว อะไรยืนกันข้าง มีใครจะสลับไหมเพิ่มมา
ได้ครับได้ครับ
เปิด
ใช่ภาษาเดียว
ทุกคนขยับทางนี้หน่อยค่ะตัวเอง ให้ซ้ายซ้ายซ้ายตัวเองหน่อย
แฟนต้าแฟนต้า สวัสดีครับ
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 ไปเลยนะคะ ไปเลยนะคะมาติดตามหนุ่มวันนี้งานใหญ่ครั้งแรกในรอบ5 ปีของแฟนต้าแล้วได้เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นไงบ้างคะลูก
โอ้โห ต้องเรียกว่า โอ้โหเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานแฟนต้านะครับ แล้วก็วันนี้ได้คือได้มีท่าเต้นด้วยคือเพลงแฟนต้าหน่อยป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับ
ท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อแฟนต้าโดยเฉพาะลูกค้ารักลูกค้าหลงเลย
อันนี้มีครูคิดให้
มีทีม
ใช่ครับมีทีมช่วยครับ
ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่ครับ
เราเล่นกันแบบเพื่อนเปิดเลยไหม
ฮูลาฮูปอ่ะใครหกบ้างใครหกเล่าหน่อยใครหก
ไม่หกผมเจ็ด
ป้า
ผมห้า
8 9
คือไหลต่อเล่นเกมฮูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือแฟนต้าแต่ว่าจริงคือ5 6ใช่ไหมแต่ว่าจริงกูก็วางยาผมเลยว่าแอบเขย่า ผมยังไม่ได้เขย่าเลยอ่ะ
ใช่ครับ
หกครึ่งขวดแล้ว
แล้วก็
ไม่เท่าไหร่ผมไม่ได้ก็มีฮูลาฮูปอ่ะ
หมุนแล้วล่วงแล้วล่วงอย่างเดียว
แกล้งคนอื่นด้วยนะคนเนี้ยไม่ได้แกล้งแค่เดินไปหาพี่ไง
ก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมาก
สนุกมาก
มาก
ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันฮูลาฮูปครับผม
จริงจริง
ถ้าพูดถึงแฟนต้าแล้วผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างเชื่อว่า gen เราเป็น
ใช่
ผมบอกแล้วผมเคยกินรสหนึ่งรสพิเศษ
เฮ้ย
บลูเบอร์รี่
เฮ้ย
สีนี่สีฟ้า
นี่น้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้มเพราะว่าผมชอบกินละลินฟ้าเลยแบบชอบกิน ชอบนั้นมากมีใครไหม
คือพูดจริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบโรงเรียนอย่างเงี้ยมีขายก็ซื้อมากิน ใช่
คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้แฟนต้าผมต้องกินคู่กันตลอดสมมติผมกินข้าวไปอ๋อดื่มพูดผิดครับ สมมติว่าผมกินผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่มหมดขวดกินข้าวจานหนึ่งแฟนต้าขวดหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วคุณกินเยอะเลยคุณกินกี่จานขวดลิตร
ผมกินประมาณ3จานก็แฟนต้า3ขวด
เฮ้ย
มีอะไรข้าวเลย
อะไรใหม่ๆเหรอ
คุณไม่เข้าแช่เลยเหรอมีอะไรข้าวเลย
เกิน
อันนี้คือจริงไหม
อันนี้คือไม่จริง
กิ
น
ไปเรื่อยครับพี่วสุ
กินวัสสุว่า
แฟนต้ามันสด ชื่นยังไงเรากินแล้วเป็นยังไงเมื่อกี้เห็น react บนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็น react เดิมไหม
กินแล้วมันซ่าครับเวลากินแฟนต้าแล้วมันจะรู้สึกซ่าไปถึงคอถึงแบบทุกที่เลยครับแล้วมันก็จะ อะไรนะครับ
ท่าซ่าท่าซ่า
ท่าซ่าให้ทุกคนทำด้วยได้ไหมล่ะ ผมบอกไม่ก็ซ่าไงซ่า
ยังไง
ก็ซ่าซ่าคุณให้ผมทำอย่างนี้ทำไมก็ซ่าแบบ ซ่า
เชื่อแล้วว่าซ่า
ซ่าจริง
อ่ะให้หนุ่มๆฝากหน่อยจากแฟนต้ามีอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ อย่างที่คุณพูดบนเวที
ครับ
ตอนที่1 มีนา
เป็นไม่มันก็คือ แล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแฟนต้านะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากทั้งแฟนต้าแล้วก็ฝากทั้งวง BUS ด้วยแล้วก็ challenge ของแฟนต้านะครับเป็น dance challenge จะไปเต้นกันใน TikTok อะไรก็ได้หรือจะแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของแฟนต้านะครับเก็บผลไม้ครับเก็บผลไม้
แฟนต้าหน่อยป้านะฮะท่องขึ้นใจครับ
ครับผมกิจกรรมหลังจากนี้ของแฟนต้าก็ฝากด้วย
ครับผม
ครับผม
อ่ะ สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ๆบัตรหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วเย้
เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็บัตรหมด3 วันใช่ไหม
ใช่ครับ
famous นะเนี่ยพวกคุณนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ผมรู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะว่าคือตื่นเต้นมากด้วยเอาจริงๆกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็แบบซ้อมมาเราแบบมีการวางแผนอะไรมาแบบนานมากแล้วพอแบบวัน ที่เขาเรียกว่าไงเปิดขายบัตรใช่ไหมวันเปิดขายบัตรก็เหมือนทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆก็เลยรู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
มีกำลังใจอ่ะในการซ้อมใช่ครับ
แสดงว่าซ้อมเตรียมพร้อมแล้ว
เรียกว่า
ก็เรียกว่าเอาจริงๆตอนนี้ซ้อมทุกโชว์แล้วครับเหลือแค่ทวนแล้วก็ run ให้พร้อมครับ
ใช่
โชว์ของเปอร์ใช่ไหมครับเดือดฮะ
เฮ้ยเดือดเลย
เหมือนน้ำที่กำลังต้มในหม้อ
เฮ้ย เหมือนโทสะในจิตใจ
น้ำอะไรที่ต้มอ่ะ
น้ำแฟนต้าไง
น้ำแฟนต้า
เอ้า
คอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนคาดหวังแน่นอนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราบ้าง
อะไรใหม่
ตีลังกาไหม
ตีลังกาเหรอ
หรือว่าโอ้โห
ตีลังกาข้ามอิมแพคเหรอ
ได้เลยอ่ะถ้าเราอยากทำอ่ะ
เออ
เป็นนิดนึงอ่ะมันใกล้วันแล้ว
ใกล้วันแล้วเนาะ ก็ ใช่ไหม
คือไม่รู้ว่าตีลังกาไหมแต่คือคอนใหญ่ มันชื่อคอนเสิร์ตใหญ่มันก็ต้องใหญ่แล้วไม่ได้ว่าไม่ใหญ่ มีอะไรที่มันแบบ
คือเราไม่ทำอะไรง่ายๆแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
เออ
ขอแบบ spoil คนละคำดีกว่า
คนละคำ
คนละคำ
ไล่จากฝั่งขวาก่อนดีกว่าได้รู้ว่าแบบเบอร์ไหน
ขวาก่อนขวาก่อน
จาก A จาก A
คอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่ใหญ่
มาก
มาก
ครับ
อันนี้คือตอบเลย
อันนี้คนละค
อะไรนะใหญ่มากครับผู้ใหม่ผู้ใหม่
ใหญ่มากครับ
ไม่ต่อ
ร้อง
ใหญ่มากร้อง
เต้น
ดิ้น
ดิ้นอ่ะมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นอ่ะ
ไฟ
ไฟ
ฟ้า
เหาะเหิน
เออ
เหินเอาเหิน
อะไรอ่ะ
แบบลอยแบบอยู่บนอากาศ
อ๋อเปียก
เปียก
เหงื่อเหงื่อ
เหงื่อ
เปียกเปียกจริงเลย
ทางหูลู่
เพราะ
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 คนสุดท้าย
อะไร
อย่าให้อย่าแพ้เขาลูก
ลอยลอย
หมายถึง
ลอย
หมายถึงอะไรตอนนี้เนี่ยหมายถึง
อ่ะความพร้อมตอนนี้หนุ่มๆเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ความพร้อมตอนนี้เหรอฮะประมาณ
80
80
81.5266
ก็ได้
80 80
80ก็ได้ครับ20รอบีอันมาเติมเต็มให้ครับ
spoil guest ได้ยัง spoil guest ได้ยัง
guest ครับ
guest เหรอครับ
guest ครับ
เออ guest
guest ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีครับ
แต่มีคนมีพิรุธนะ
อุ้ยจริงเหรอ
spoil เก่งๆอะไรนะอะไร
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้
guest guest
guest
guest คอนเสิร์ตเหรอครับ
เออ guest
ก็จะมีประมาณแบบ12 คนอะไร
guest สองคน
มี guest คนนึงมี guest คนนึง
ตรงนี้ไง
guest
มี guest คนนึงครับมี guest คนนึง
guest
ชอบถ่ายรูป
ตรง
อะไรนะ
มาตอนจบมาตอนจบ
มาตอนจบเอามาเป็น
ขึ้นมาที่ตอนจบครับวันนี้
แต่มีมาแน่นอนใช่ไหมคะ guest
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ตอนไม่ชัดเท่าไหร่
ก็ถ้า guest คนที่มาถ่ายรูปตอนจบก็มีครับ
มีแน่นอนครับ
ครับ
3 วันความรู้สึกเหมือนกันไหมคะ
อะไรนะครับพี่
คอนสาม
วันสามวัน
ผมว่า3 วันเนี่ย
จริง
ไม่เหมือนแน่นอนนะ
มันน่าจะแตกต่างกันตามแบบ
บรรยากาศ
กับบรรยากาศ
จริงครับบรรยากาศในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกัน BEUS วันนี้อาจจะมาแบบเป็นแบบ BEUS แบบนี้ BEUS แบบนี้หลายๆคนอาจจะทำให้แบบบรรยากาศของโชว์มันเปลี่ยนไปอ่ะ
ใช่
มันเหมือนแบบแล้วแต่ energy ที่เราแลกเปลี่ยนกัน
เฮ้ยดี
จริงฮะจริง แล้วก็ทรงผมเนี่ยฮะทรงผมไม่เหมือนกัน ใช่ฮะ
คุณทรงเดิมหรือเปล่า
ทรงเก่งไง
คุณทรงเดิม3 วันเลยไหมเนี่ย
แน่นอน ทรงนี้แหละ
ธีมให้แต่งตัวไหมคะ BEUS เขามีธีม
ตีมแบบ
เออแต่งตัวยังไงไปคอน BUS ต้องแต่งตัวยังไง
ที่ผมเห็นเขาคุยกันใน TikTok อยู่ว่าเขาจะ
คุยกันใน TikTok เลยเหรอ
เขาจะแต่งกันตามโปสเตอร์เรายังไงปกติเขาจะแต่งตามโปสเตอร์กัน
อ๋อเป็น ดูนะเป็นดูนะ
แป๊บนึงผมได้ยินเสียงกระซิบมา
ครับเสียงลือที่เราอ้างมา
บอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่ประกาศ official
อ๋อติดตามใช่ไหมคะ
มีครับมี
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยครับเมื่อกี้
เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
ครบรอบปีนึงเรามีแบบว่าร้องเพลงของคอลเลคชั่นนี้อยู่
ครับ
ครั้งนี้เราจะมีเพลงพิเศษอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
มีเพลงพิเศษ แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นเพลงอะไร แต่ว่ามีเพลงพิเศษแน่นอนครับ
เยอะเยอะเยอะมาก
เยอะด้วย เยอะมากครับผม
จากศิลปินไทยต่างประเทศ
ผมว่า
ครับมีหมดเลยครับ มีหมดจริง
ทั่วโลก
เฮ้ย
อินโดอินเดียนี่คือได้หมดเลย
มาหมดเลย
อินเดีย
อีกหนึ่งเรื่องอีกความน่ารักของเรากับ fan chant ของเรา
ครับผม
เรียกได้ว่าเราเป็นขวัญใจน้องๆฟันน้ำนม เป็นไงบ้างลูกได้เห็นบ้างไหมใน TikTok ได้
เห็นครับเห็น
บ้างชอบมากครับ
ล่าสุดผมเห็นนี้ในซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยคือผมอะดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันเรื่องนี้
ผมดูเหมือนกัน
แล้วผมก็เห็นน้องเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ชอบ
ครูที่โรงเรียนผมนี่มาถามว่าเนี่ย เขาเป็นอาจารย์ไงแล้วแบบเด็กๆก็แบบไปร้องพัสวีมาคิดอะไรเขาฟังแล้วเขาบอกว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ท่องสูตรคูณกันแล้วเหรอ แฟนชาดีใจ
เอาไปออกข้อสอบอะไรเงี้ย
ใช่
เห็นอยู่
รู้สึกยังไงที่เขาแบบว่าชอบเอาแบบว่าแฟนชาวของเราไปทดสอบว่าเป็นเจนไหนกันแน่อะไรเงี้ย แบบว่ามีแบบชื่อเราเพี้ยนๆอะไรเยอะเลย
อ๋อ
ชอบดูนะ
มันก็เป็นสีสันนะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอะไรที่บันเทิงดีใช่
ครับ
เรียกว่าสนุกดีก็
ชุติพงษ์เงี้ยผมก็เคยได้ยิน
ชุติมาเนี่ยเยอะเลยฮะ
พจน์สวีพจน์สวี
พัสดุเนี่ยผมฮาสุดละ
แล้วก็มีพุทธเบิร์ก
คนนี้เห็นเขาเล่นกันใน TikTok ช่วงนี้แบบว่าไปพูดใส่แล้วให้แบบมีแต่ละ gen พูดก็จะพูดคำมาไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างจังนี่
จังได
จังไดแล้วนอกฟาร์มหัก
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ชื่อแปลก
ไม่เคยได้ยินเลยคนละเจนมาก
อะไรนะฮะ
คำที่ต่อท้ายนี่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
ก็แปลกเยอะนะ
เยอะมากพี่อยากได้เบอร์ไหนครับ
เอาเบอร์ที่แรงที่
แปลกสุดเหรอ
มีคำนี้เหรออะไรเงี้ย
ใครนะ
ผมลืมอ่ะ
ได้พี่ชัยนี่ก็
ชยาพิชัย
อ๋อเดชา
เดชาอะไร
เดชาอะไร
เดชาพร
เดชา
คิมจินนี่คือได้หลายอันเลยคิมจินฮยองคิมจินวูคิมจินฮอกคิมจินอะไร
คิมจินดา
จินวุฒ
ตัวนี้
แต่เขาว่าพวกคุณเป็นวงที่มีแฟนคลับอายุน้อยที่สุด
โอ้
ตามงานเห็นน้องๆแบบวัยอนุบาลวิ่งมาทักทายบ้างไหมคะ
นี่ก็เห็นอยู่ ก็เอาจริงก็เอ็นดูดีครับแล้วก็น่ารักมากเอาจริง คือด้วยความที่เราเป็นพี่ด้วยก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องด้วยก็ขอบคุณมากที่มาในงานแล้วก็ทำตามระเบียบด้วยก็ฝากพวกเราวง BUS แล้วก็ในอนาคตเราจะมีผลงานก็ฝากน้องๆติดตามต่อไปด้วยครับ
ครับ
ครับ
พี่ถามน้องภูทัชชัยนิดนึงนะ
ครับ
เหมือนช่วงที่ผ่านมามันจะมีแบบแข่งแบบฮอกกี้กันเยอะเนาะแล้วก็มีทีมด้วยนะเราแบบคิดถึงสนามบ้างไหม
ก็คิดถึงครับก็จริงๆก็ล่าสุดก็มีแวะกลับไปเชียร์น้องแล้วครับเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศครับผมก็จริงว่างเมื่อไหร่ก็อยากกลับไปตลอด
น้องฮาร์ทเป็นยังไงบ้างที่แบบว่าเราแบบมีไปแบบ
แข่ง
มันที่มาที่ไปยังไงทุกคนแบบ
อ๋อจริงผมว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับคือมันเริ่มจากที่ปกติฮาเล่นเกมกับพี่ๆในแบบทีมฟูเซนก็เป็นทีมแข่งวาโลแล้วอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเหมือน ถามฮาเล่นๆว่าแบบอยากปีนี้มาสเตอร์จัดที่กรุงเทพนะอะไรแบบอยากมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลองแบบคุยกับ Riot ดูอะไรอย่างงี้ใช่ครับแล้วเหมือน Riot เขาก็แบบติดต่อกลับมาว่าแบบอยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างงี้ครับก็เลยแบบได้ไปเป็นเหมือนเขาเรียกว่า show match ใช่ครับก็แบบเหมือนแข่งเล่นๆเอาสีสันอะไรอย่างงี้ครับก่อนที่ก็แบบจะเกิดแข่งกันจริงๆอะไรอย่างงี้
แต่เราซ้อมต้องซ้อมอะไร
ก็ไม่จริงๆไม่ได้มีซ้อมอะไรขนาดนั้น
แต่ผมเห็นเขาซ้อมทุกคืนเลยนะครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าซ้อมทีมกับพี่ๆคือปกติเล่นกันอยู่แล้วเล่นกันแบบชิลๆอยู่แล้วครับก็ไม่ได้มีซ้อมจริงจังอะไรขนาดนั้น
ก็คือไม่ได้มีกดดันอะไรด้วยสำหรับเรา
ใช่ครับก็ไม่ ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับ
มีเอาเพื่อนๆในวงไปซ้อมบ้างด้วยไหมคะตั้งตี้กันเลยไหม
แล้วก็ปกติใครเล่นบ้างอ่ะ
ก่อนเล่นนะครับ
เห็นเขาซ้อมอยู่ครับช่วงนี้เขาแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ซ้อมก่อนนอนเนี่ยเขานอนไม่หลับ
เฮ้ย
ไม่บอกผมมี
จริงเหรอ
เขาเคยบอกผม
ผมตอนนั้นผมบอกว่าวิดพื้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ เล่นด้วย
อ่า ครับ
อ่ะอีกสองท่านที่เพิ่งจบม.6
เฮ้ย
มา
ทุกคนทุกคน
เฮ้ย
จังไหน
ครับผม
จังได
จังไหน
อ๋อพี่กับจังใช่ไหม
ทีมงานเป็นไงบ้างลูก
ผมต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ย official จบไปแล้วแต่อีกต้องไปโรงเรียนนะฮะ
ไปทำอะไรเลย
อ๋อ นิดนึงแต่ว่าก็ ดี
หลายคนถามว่าคุณได้ที่เรียนหรือยัง
ได้เลยครับ
ได้ที่เรียน
ได้ที่เรียนหรือยังก็ อยู่ใน process ที่กำลังจะได้แล้วครับ เดี๋ยวขอไปเคลียร์งานที่ หางหมูอยู่ก่อน
ท่านจังจังแล้วลูก
ครับ ผมก็เหมือนกันครับ อยู่ใน process การเคลียร์งานอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็มีแวบไปโรงเรียนบ้าง ส่วนเรื่องมหาลัยนี่ก็อยู่ใน process เหมือนกับพีเป้เลยครับ อาจจะแบบใกล้ๆกัน
อันนี้คือจับ
ใกล้ๆกัน
เคลียร์งานปะ
ก็ process คล้ายๆกันนะพี่
process เดียวกัน
จับมือกันที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปตามคนต่อไปเอาไม่ก็ไปด้วยกันไง คนนึงลงที่หนึ่งคนนึงลงที่หนึ่ง
ครับวง BUS ไม่มีเด็กมัธยมแล้วนะครับผม
ยังไงดียังไงดีภาพลักษณ์หลังจากนี้ของ BUS เราจะเท่ขึ้น
เราก็โตขึ้นก็เป็นเหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร
ของเราคือเป็นยังไง
ก็เด็ก
ใช่ครับเราเพิ่ง20ขวบเอง
เป็น 20 ขวบ
20ขวบ
ปี22
ที่ผ่านมาน้องงานละครธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นพี่ก็แบบ เรียกว่าอะไรได้ร่วมงานยิ่งใหญ่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อมีฝั่งจุฬาก็มีผมมีฮาร์ดมีน้องเอแล้วก็มาร์คคริสครับผมฝั่งธรรมศาสตร์ก็มีน้องภูทัชชัยใช่ไปร่วมถือบอล
คุณทัชชัยน่าจะธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ใช่ธรรมศาสตร์คนเดียว
เป็นไงบ้างคะรูปคุณเยอะมากเลยวันนั้น
ก็
ไวรัลเลย
ก็ตื่นเต้นดีครับก็จริงๆวันนั้นก็เป็นทำสีผมมาใหม่ด้วย ก็เลยเรียกว่าทุกคนก็เหมือนแบบเพิ่งเคยเห็นทำสีผมครั้งแรกเขาก็เลยแบบดีใจที่เห็นผมทำสีผมมา
ติดใจเลยไหมคะ อยากจะทำสีไปตลอดเลยไหม
จริงๆก็อยาก ก็ถ้าได้ก็ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไง
เอหน่อยค่ะเอไม่ได้ยินเสียงเอเลยลูกเข้ามา เป็นไงบ้างคะไปร่วมงาน เราไปทำอะไรนะในงานพูดดังๆพูดดังๆ
งานบอลงานบอล
งานบอล
งานบอลงานบอล
อะไรนะครับ อ๋องานบอล
เป็นไงบ้างคะ
ก็ไปถือบอลกับพี่มาร์คพี่ฮาร์ดพี่ขุนกับพี่ภูมานะครับก็สนุกดี ก็แบบได้ไปถือบอลก็เหมือนเป็นประสบการณ์หนึ่งอันในมหาลัย
ไม่ร้อนใช่ไหมวันนั้นไม่ร้อน
ก็โอเคนะไม่ร้อนนะ
เฮ้ยแต่วันนั้นเอไปบอกฮาร์ดอยู่ว่าเฮ้ยอากาศดีนะวันนี้อะไรเงี้ย
ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่า ก็แบบพอทนได้ครับ
อ่า
มาค่ะ
ก็ เป็นการกระชับมิตรของสองมหาลัยใช่ไหมครับก็จริงๆวันนั้นก็ไปกับครูใช่ไหมไปกับขุนพลกับฮาร์ท
รายชื่ออีกแล้ว
ที่งานเหมือนกันเอาก็สนุกดีครับก็จริงๆรู้สึกว่าเป็นงานแรกๆเลยที่เรารับในมอใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เจอคนเยอะมากแล้วก็ทุกคนน่ารักหมดเลยก็
ครับ
สนุก
สุดท้ายขอเป็นน้องเน็กฝากหน่อยละกันค่ะฝาก
ครับ
งานของ BUS หน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็อย่างที่บอกไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับว่าพวกเราก็เดือนหน้ามีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครับผมก็ตอนนี้ทุกคนกำลังโฟกัสกับการซ้อมคอนเสิร์ตแบบมากๆเลย แล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปทำงานมาเป็นระยะเวลานานเราก็จะได้มีเวลาพักกันอย่างที่ทุกคนได้รู้แล้วพอพักเสร็จก็เดี๋ยวกลับมาลุยงานกันต่อครับผมก็รอดูประกาศจากทางค่ายนะครับ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ได้ไหมคะ ถ่ายรูปยังไงเรา เขาหาเก็บสองค่ะ ขอกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้นะคะ เราต้องเอ็นนะลูก นะขอ ตรงนี้นะคะตรงนี้นะตรงนี้นะหนึ่งสองสามค่ะแล้วก็ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
พี่เนยขอกล้องนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ
โอเคนะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ เด็กก็แตกนี้นะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ อย่าหลังสุดก็ได้น้องต้นนี้หน่อยค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะหนึ่งสอง โอเคค่ะ อันนี้ถอยหลังให้นิดนึงนะคะ ถอยหลังไปกับนี้นะลูกหลังนี้ไปกับนี้นะ ขยับขยับมาเข้าแถวขยับมาแถวนี้นะ ฝั่งนี้กล้องนี้นะลูกนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งข้างบนนะคะตรงกลางนะต่อเลยตอนนี้ โอเคกล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้นะ เด็กๆค่ะกล้องนี้เลยนะคะหนึ่งสองสาม โอเคกล้องนี้ต่อนะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะเด็กๆก็
ครับ